รัวเลย
แต่ถ้าเจอเดลฟ็อกบอกพวกเขาด้วยว่าอย่ายิงผม
ได้ได้ได้
คลาสสี่หาย
เดี๋ยวผมนำเอง
ผมก็บอกเลยว่าพวกคุณนำไปเลย
หมา ถอยถอยถอย คุณตายเหรอ
ตายดิผมโดนใครเบียดไม่รู้อย่าเดินวิ่งไม่ออก อ่ะผมรู้แล้วว่าใคร เดี๋ยวผมไปนั่งคุยเล่นกับหนึ่งเจ็ดสามก่อน
นั่นแน่มีดัก
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun. S C P one seven three lost in decontaminations.
คุณผมได้โคดิโคกแล้ว ผมกำลังเป็น The Fat คุณ คุณ ล็อก
ว่าว่าว่า
โค้กสามขวด
อย่ามาแบ่งผมด้วย
ไม่ทันแล้วคุณ ผมเบรกคุณ
โอ้
โอ้ The Fat ผมกำลังตาย
เพราะผมพยายามเก็บเยอะ
โอ้ย วิ่งปั๊มไปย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 แล้ววิ่งตามคนที่กินโค้กสามขวดไม่ทันหรอกนะมันก็นะ ตืดตืดตืด โอ้ตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอก โอ้ไม่มีทางไม่มีทาง โอ้เร็วเร็วเร็วไปแข่งกันไปแข่งกัน เร็ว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  โอ้ไม่ทันหรอกโอ้ตามไม่ทันหรอก
ใครใครกด checkpoint
ไม่รู้คนนี้ผม ผมวิ่งเลย เก้าสามเก้าคุณโอ้ตามไม่ทันหรอก โอ้ย โอ้ยอมแพ้เหอะยอมแพ้เหอะโอ้ยอมยอมยอมเหอะยอมเหอะยอมเหอะโอ้ยยอมยอมยอมแพ้เหอะ โอ้ยอมแพ้เหอะยอมแพ้ยอมแพ้เหอะ